ในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง ในย่านชานเมืองที่เงียบสงบใกล้เมืองออสติน รัฐเท็กซัส อาชญากรรม ที่น่าตกใจได้เกิดขึ้นภายในบ้านของคู่บ่าวสาวใหม่เหยื่อ ซึ่งเป็นหญิงวัย หกสิบสี่ ปีชื่อมาลินคาร์เตอร์ เป็นที่รู้จักในเรื่องความสง่างามเสน่ห์และรูปลักษณ์ที่มีเสน่ห์เธอเพิ่งแต่งงานกับเจฟฟรีย์มิลเลอร์ชายวัย หกสิบเอ็ด ปีที่เป็นผู้รับเหมาที่เกษียณแล้ว หลังจากที่พบกันทางออนไลน์สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นการเริ่มต้นของการเกษียณอย่างสงบกลายเป็นเรื่องราวที่น่าเศร้าที่ทำให้ชุมชนตกตะลึงคู่รักเพิ่งแต่งงานกันได้เพียงสี่เดือนก่อนที่ชีวะ ติของมาลีนจะสิ้นสุดลงอย่างกระทันหันและรุนแรงมาลีนคาร์เตอร์เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด และใช้ชีวิตส่วนใหญ่ ในเท็กซัสเธอเป็นผู้หญิง ที่ได้รับความนิยมในชุมชนของเธอเป็นคนที่เป็นมิตรสุภาพและดูแลตัวเองเสมอเมื่อแรกเห็นหลายคนบรรยายเธอว่าเป็นผู้หญิงที่สง่างามและดูอ่อนเยาว์กว่าวัยเธอมักสวมเสื้อผ้าที่จัดแต่งอย่างพิถีพิถันและมีท่าทางที่สงบและพูดจาอ่อนหวานตลอดช่วงชีวิตผู้ใหญ่ของเธอเธอทำงานในอุตสาหกรรมความงามโดยเปิดร้านเสริมสวยเล็กๆที่บ้านของเธอ เธออาศัยอยู่คนเดียวหลังจากเกษียณอายุและไม่มีลูกสมาชิกในครอบครัวที่ใกล้ชิดของเธอส่วนใหญ่ได้เสียชีวิตไปแล้ว และเธอพึ่งพาเพื่อนกลุ่มเล็กๆของเธอเป็นเพื่อนคบหาสมาคมหลังจากอายุครบ หกสิบสาม ปีมาลินตัดสินใจลองหาคู่ทางออนไลน์เธอเป็นโสดมาหลายปีแล้วและคิดว่าถึงเวลาที่จะหาคนมาใช้ชีวิตร่วมกันเธอสร้างโปรไฟล์บนแอปหาคู่ยอดนิยมโดยบรรยายตัวเองว่าเป็นผู้หญิงที่รักและมีความเป็นผู้ใหญ่ที่กำลังมองหาความสัมพันธ์เธอไม่ได้กล่าวในโปรไฟล์ของเธอว่าเธอเป็นคนข้ามเพศซึ่งเป็นเรื่องที่เธอเก็บเป็นความลับมาหลายทศวรรษ มาลีนได้ทำการเปลี่ยนแปลงตัวตนของเธอเสร็จสิ้นในช่วงปลายวัย ยี่สิบ และได้เปลี่ยนชื่อและเพศของเธออย่างถูกกฎหมายในช่วงต้นวัย สามสิบ เธอเชื่อว่าชีวิตในอดีตของเธอไม่สามารถกำหนดตัวตนของเธอได้อีกต่อไปและเธอแทบไม่พูดถึงมันเลย เจฟฟรีย์มิลเลอร์ในทางกลับกันเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างที่เกษียณแล้วซึ่งทำงานในวงการก่อสร้างมากว่า สามสิบ ปีเขาถูกกล่าวขานว่าเงียบขรึมถ่อมตัวและไม่ค่อยสุงสิงกับใครหย่าร้างมาแล้วสองครั้งและมีลูกโตสองคนที่อาศัยอยู่ในรัฐอื่นเขาอาศัยอยู่คนเดียวในบ้านหลังเล็กในชานเมืองของออสตินหลังจากทำงานในอาชีพที่ต้องใช้แรงงานอย่างหนักมาหลายปีเจฟฟรีย์ก็มีปัญหาสุขภาพหลายอย่างและใช้ชีวิตด้วยเงินบำนาญและเงินออมของเขาเพื่อนบ้านของเขาอธิบายว่า เขาเป็นคนที่ไม่เคยสร้างปัญหาแต่ก็ไม่เคยสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับคน รอบข้างเช่นกันเจฟฟรีย์พบมาลินผ่านแอปหาคู่ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด การสนทนาของพวกเขาเริ่มต้นอย่างช้าๆมาลินระมัดระวังตัวแต่เจฟฟรีย์ดูใจเย็นและใจดีเขาชมรูปลักษณ์ของเธอถามเกี่ยวกับชีวิตของเธอและบอกว่าเขากำลังมองหาคนที่จริงจังหลังจากพูดคุยกันทางออนไลน์มา สองถึงสาม สัปดาห์พวกเขาตกลงที่จะพบกันตัวเป็นเป็นการพบกันครั้งแรกของพวกเขาเป็นไปด้วยดีและเจฟฟรีย์บอกเพื่อนๆว่าเขาพบว่าเธอมีเสน่ห์และมีระดับภายในไม่กี่เดือนพวกเขาเริ่มพบกันเป็นประจำมาลินชอบความสนใจและรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่กับเจฟฟรีย์เขาไม่เค อย่าถามคำถามเกี่ยวกับอดีตของเธอมากเกินไปและเธอก็หวังว่านั่นหมายความว่าเธอสามารถทิ้งมันไว้ข้างหลังได้ต้นปี สองพันยี่สิบสอง คู่รักเริ่มจริงจังเจฟฟรีย์ขอแต่งงานกับมาลีนในเดือนมีนาคมและเธอก็ตอบตกลงพวกเขาแต่งงานกันอย่างเงียบๆในพิธีเล็กๆที่ศาลในเดือนพฤษภาคมโดยมีเพื่อนสนิทเพียงไม่กี่คนที่เข้าร่วมมาลีนย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านของเจฟฟรีย์ไม่นานหลังจากนั้น ในตอนแรกทุกอย่างดูเหมือนจะสงบสุขเพื่อนบ้านมักเห็นคู่รักทำสวนด้วยกันหรือเดินรอบบล็อกในตอนเย็น พฤติกรรมของเจฟฟรีย์ไม่ได้ทำให้เกิดความกังวลใดๆเขาดูพอใจและมาลีนดูมีความสุขแต่เบื้องหลังประตูที่ปิดสนิทความตึงเครียดเล็กน้อยก็เริ่มขึ้นแล้วตามที่เพื่อนสนิทของมาลินกล่าวไว้เธอเคยบอกว่าเจฟฟรีย์เริ่มถามคำถามแปลกๆเกี่ยวกับอดีตของเธอ เขาได้พบเอกสารทางการแพทย์เก่าในกล่องเก็บของในโรงรถมาลินพยายามอธิบายบางอย่างอย่างคลุมเครือแต่เธอยังไม่พร้อมที่จะพูดคุยเรื่องนี้อย่างเต็มที่ เธอบอกเพื่อนว่าเธอวางแผนที่จะนั่งลงและคุยกับเจฟฟรีย์เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม น่าเสียดายที่เวลานั้นไม่เคยมาถึงมาลินไม่รู้ว่าเจฟฟรีย์เริ่มรู้สึกสงสัย และไม่สบายใจเขาเริ่มค้นของของเธออย่างเงียบๆรูปถ่ายเก่าใบเสร็จและบันทึกส่วนตัวยิ่งเขาค้นพบมากเท่าไหร่เขายิ่งสับสนและโกรธมากขึ้นเท่านั้นเขาไม่ได้เผชิญหน้ากับเธอทันที แทนที่จะเผชิญหน้ากับเธอเขากลับเก็บทุกอย่างไว้กับตัวเองในขณะที่แสร้งทำเป็นทุกอย่างปกติมาลีนไม่รู้เลยว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นในใจของเขาสถานการณ์ดูเหมือนจะสงบจากภายนอกแต่พายุที่ซ่อนอยู่กำลังเติบโตภายในบ้านของพวกเขาความสัมพันธ์ที่เคยเต็มไปด้วยความหวังกำลังเริ่มเปลี่ยนแปลงในแบบที่ไม่มีใครเห็นมาลีนซึ่งยังไม่รู้ถึงความสงสัยของเจฟฟรีย์พยายามที่จะสนุกกับชีวิตใหม่ ในฐานะภรรยาเธอไม่รู้เลยว่ามีอันตรายถึงชีวิตกำลังค่อยๆก่อตัวขึ้นเบื้องหลังชายที่เธอไว้วางใจ ในปลายเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง ประมาณสอง เดือนหลังจากการแต่งงานอย่างเงียบๆของพวกเขาสิ่งต่างๆในบ้านของมิลเลอร์เริ่มเปลี่ยนไปมาลีนคาร์เตอร์สังเกตว่าเจฟฟรีย์เงียบผิดปกติเขาไม่แสดงความอบอุ่นและความใส่ใจเหมือนที่เคยทำอีกต่อไป เขามักจะนั่งเงียบๆที่โต๊ะอาหารในครัวระหว่างมื้อเช้าแทบไม่ตอบสนองต่อการพูดคุยเล็กๆน้อยๆของเธอเลย เมื่อเธอถามว่าเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าเขาก็แค่ส่ายหัวหรือพึมพำว่าฉันแค่เหนื่อยมาลีนพยายามไม่คิดมากเกินไปในตอนแรกเธอเชื่อว่านี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการปรับตัวเข้ากับชีวิตแต่งงานเธออยู่คนเดียวมานานมากและคิดว่าเจฟฟรีย์อาจจะต้องการพื้นที่บ้างอย่างไรก็ตามระยะห่างทางอารมณ์กลับยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเขาไม่ชวนเธอนั่งดูทีวีด้วยกันอีกต่อไปและเมื่อเธอพยายามกอดเขาเขาจะเกรงตัวหรือถอยห่างออกไป ในเวลาเดียวกันพฤติกรรมของเจฟฟรีย์เริ่มเปลี่ยนไปเบื้องหลังเขาเริ่มนอนดึกในตอนกลางคืน นั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นพร้อมกับโทรศัพท์ในมือเขาไม่ได้ดูรายการหรือเล่นเกมเขากำลังขุดลึกลงไปในฟอรัมออนไลน์และบทความต่างๆเขาได้สะดุดเจอเอกสารทางการแพทย์บางอย่างขณะค้นหาในกล่องเก่าๆที่มาลีนเก็บไว้ ในโรงรถเอกสารบางฉบับใช้ชื่อแรกที่แตกต่างออกไปและหนึ่งในนั้นมีการอ้างถึงการบำบัดด้วยฮอร์โมน ในตอนแรกเจฟฟรีย์ไม่เข้าใจว่ามันหมายความว่าอะไร แต่หลังจากทำการค้นคว้าเขาค่อยๆเริ่มตระหนักถึงความจริงที่มาลีนไม่เคยบอกเขาเธอเป็นคนข้ามเพศแทนที่จะพูดคุยกับมาลีนโดยตรงเกี่ยวกับสิ่งที่เขาค้นพบเจฟฟรีย์กลับเก็บมันไว้ในใจเขาไม่ได้พยายามชี้แจงหรือถามคำถามเขาไม่ได้พยายามที่จะมีการสนทนาอย่างเปิดเผย หรือซื่อสัตย์แทนที่จะทำเช่นนั้นเขากลับห่างเหินโกรธและสับสนมากขึ้นเรื่อยๆเขาเข้าไปเยี่ยมชมบอร์ดสนทนาออนไลน์ซึ่งหลายแห่งมีมุมมองที่เป็นอันตรายหรือเลือกปฏิบัติต่อคนข้ามเพศพื้นที่เหล่านี้ยิ่งทำให้เขารู้สึกถึงความรู้สึกทรยศและความรังเกียจ มากขึ้นเท่านั้นและเขาเริ่มมองมาลีนไม่ใช่แค่คนที่ซ่อนบางอย่างจากเขาแต่เป็นคนที่หลอกลวงเขา มาลีนซึ่งไม่รู้ว่าชีวิตในอดีตของเธอถูกเปิดเผยรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเธอได้ติดต่อกับเพื่อนสนิทของเธอเอลินและบอกเธอว่าเจฟฟรีย์ได้แสดงท่าทีเย็นชาและห่างเหินมาลีนกล่าวว่าฉันคิดว่าเขาพบอะไรบางอย่างแต่ฉันไม่รู้ว่าอะไรเขาไม่ยอมคุยกับฉันเอลเลนกระตุ้นให้เธอนั่งลงกับเขาและพูดตรงๆเพราะเผื่อว่าเขาอาจเห็นอะไรที่เขาไม่เข้าใจ มาลีนตกลงแต่ยอมรับว่าเธอกลัวว่าเขาจะตอบสนองอย่างไรเธอเก็บเรื่องราว ในอดีตไว้เป็นความลับมาหลายทศวรรษเธอเชื่อเสมอว่าถ้าคนเห็นเธอในสิ่งที่เธอเป็นในปัจจุบันอดีตของเธอก็ไม่น่าจะสำคัญกับเจฟฟรีย์ เธอหวังว่าจะเริ่มต้นชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักและความเคารพซึ่งกันและกันแต่ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าการซ่อนประวัติของเธอไม่ว่าจะรู้สึกถูกต้องแค่ไหนอาจทำให้เธออยู่ในอันตรายไม่กี่วันต่อมามาลีนพยายามเริ่มต้นการสนทนากับเจฟฟรีย์ เธอถามเขาเบาๆว่าเขาโกรธหรือมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเจฟฟรีย์ตอบอย่างเรียบเฉยว่าฉันรู้ทุกอย่าง เมื่อมาลีนถามว่าเขาหมายความว่าอย่างไรเขาก็ไม่พูดอะไรอีก เขาลุกขึ้นและออกจากห้อง หลังจากช่วงเวลานั้นเขาก็หยุดพูดกับเธอโดยสิ้นเชิง ในอีกหลายวันถัดมาบ้านเงียบสงัดมาลีนเคลื่อนไหวอย่างระมัดระวังหลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาทและหวังว่าสิ่งต่างๆจะสงบลง เธอพิจารณาที่จะพักที่บ้านของเพื่อนแต่เธอไม่ต้องการที่จะทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง เธอหวังว่าเวลาก็จะช่วยให้เขายอมรับความจริงได้และเขาจะนั่งลงคุยกับเธอในที่สุดแต่เจฟฟรีย์ไม่เคยแสดงให้เห็นว่าเขาอยากคุย ความโกรธของเขาได้กลายเป็นความเย็นชาและเงียบสงบแต่กำลังเพิ่มขึ้นหลังประตูปิดจิตใจของเจฟฟรีย์กำลังหมุนวนเขารู้สึกอับอายสับสนและละอายใจแทนที่จะพิจารณาความรู้สึกของตัวเองหรือสถานการณ์ด้วยความเป็นผู้ใหญ่เขากลับเลือกที่จะมองตัวเองเป็นเหยื่อเขาไม่บอกใครเกี่ยวกับสิ่งที่เขาค้นพบเขาไม่ได้ขอความช่วยเหลือเขาไม่ได้พยายามที่จะออกจากการแต่งงานแทนที่จะออกจากการแต่งงานเขายังคงวงเวียนอยู่กับความคิดเดิมๆว่า เขาถูกหลอกว่าการแต่งงานของเขาเป็นเรื่องโกหก และเขาต้องแก้ไขมันความตึงเครียดทางอารมณ์ ภายในบ้านกลายเป็นสิ่งที่ทนไม่ไหวคู่รักที่เคยดูสงบ และมีความสุขตอนนี้กลับใช้ชีวิตอยู่ในความเงียบแต่ละคนต่างแบกรับความกลัวที่แตกต่างกันมาลีนกลัวการถูกปฏิเสธเจฟฟรีย์เก็บความโกรธไว้ในใจและทั้งคู่ก็ไม่ได้ทำอะไรเพื่อแก้ไขมันสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดคืออารมณ์ของเจฟฟรีย์จะผลักดันเขาไปไกลแค่ไหนหรือความขัดแย้งส่วนตัวจะนำไปสู่การกระทำที่ทำลายล้างและไม่สามารถย้อนกลับได้อย่างรวดเร็วแค่ไหน หลังจากการแลกเปลี่ยนที่สั้นและน่าขนลุกฉันรู้ทุกอย่างบรรยากาศในบ้านเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงมาลินคาร์เตอร์ ไม่รู้สึกปลอดภัยในบ้านของเธออีกต่อไป ชายที่เธอแต่งงานด้วยเมื่อไม่กี่เดือนก่อนตอนนี้กลับทำตัวเหมือนคนแปลกหน้าความเงียบของเจฟฟรีย์กลายเป็นการเตือนใจทุกวันว่าอะไรบางอย่างผิดปกติอย่างลึกซึ้งและมาลินต้องเดินอย่างระมัดระวังไม่แน่ใจว่า เขาจะทำอะไรต่อไป ในสัปดาห์ถัดมาเจฟฟรีย์แทบจะไม่พูดเลยเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ ในโรงรถหรือในโรงเก็บของเล็กๆที่หลังบ้านซึ่งเขาเคยทำโปรเจกต์ไม้ตอนนี้มาลีนไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไรอยู่ที่นั่น เธอสังเกตว่าเขามักจะออกไปแต่เช้าตรู่และกลับมาเกือบมืดค่ำโดยไม่ให้คำอธิบายใดๆเมื่อเธอถามว่าเขาไปไหนเขาก็ตอบเพียงว่าออกไปเธอไม่ซักไซ้ต่อไป ความกลัวในน้ำเสียงของเธอและภาษากายที่ระมัดระวังของเธอแสดงว่าเธอไม่ต้องการยั่วยุเขา ในขณะเดียวกันความคิดภายในของเจฟฟรีย์ได้เปลี่ยนไปในทางมืดมนเขาหยุดมองมาลีนว่าเป็นคนและเริ่มมองเธอว่าเป็นปัญหา ในใจของเขาเขาถูกหลอกและถูกดูถูกการแต่งงานที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ ตอนนี้กลับกลายเป็นแหล่งของความอับอายและการทรยศสำหรับเขาเขาไม่เคยเปิดใจให้ใครฟังเลยและก็ไม่เคยคิดเรื่องการหย่าร้างความโกรธของเขาหันเข้าหาตัวเองแล้วค่อยๆเริ่มหันไปที่มาลีนเพื่อนบ้านเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยผู้หญิงคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ห่างออกไปสองหลังบอกตำรวจภายหลังว่ามาลีนดูเหมือนจะประหม่าและไม่ตั้งใจเมื่อพวกเขาเดินสวนกันในตอนเช้าเธอมักจะยิ้มและโบกมือทักทายเพื่อนบ้านจำได้แต่สัปดาห์นั้น เธอดูเหมือนมีเรื่องมากมายในใจเธอแทบจะไม่สบตาเลย เพื่อนบ้านอีกคนสังเกตเห็นว่ากิจวัตรประจำวันของเจฟฟรีย์หยุดลงแล้วเขาไม่พูดคุยสั้นๆขณะนำขยะออกมาอีกต่อไปภาษากายของเขาแข็งทื่อใบหน้าของเขาอ่านไม่ออกหลังประตูปิดระยะห่างทางอารมณ์นั้นมากกว่าความเงียบงันเจฟฟรีย์จะตั้งใจเมินเฉยต่อการมีอยู่ของมาลีน ถ้าเธอนั่งบนโซฟาเขาจะออกจากห้อง ถ้าเธอทำอาหารเย็นเขาก็จะไม่กิน ถ้าเธอถามคำถามเขาจะตอบด้วยคำตอบคำเดียวหรือไม่ตอบเลยมาลีนหยุดพยายามที่จะเริ่มต้นการสนทนา แทนที่จะทำอย่างนั้นเธอเริ่มคิดว่าขั้นตอนถัดไปของเธอควรเป็นอย่างไร เธอติดต่อเพื่อนของเธอเอลินอีกครั้งและพูดว่าฉันคิดว่าฉันทำผิดที่ย้ายมาอยู่ที่นี่ เขาไม่ใช่คนเดิมแล้วฉันรู้สึกไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้วเอลเลนเสนอให้เธอพักที่บ้านของเธอสักสองสามวันมาลินบอกว่าเธอกำลังพิจารณาอยู่แต่เธอต้องรวบรวมเอกสารของเธอและคิดให้รอบคอบก่อนที่จะทำอะไร เธอไม่อยากทิ้งทุกอย่างไว้ค้างคาในขณะนี้เจฟฟรีย์ได้เริ่มทำแผนการแล้ว ในขณะที่มาลินคิดว่าเขาอยู่ข้างนอกหรือที่ร้านขายเครื่องมือ เขากำลังซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ที่แทบไม่มีอะไรเกี่ยวกับการทำไม้เลย เขาซื้อแผ่นพลาสติกหนาเชือกสารเคมีทำความสะอาดและถุงมือสิ่งของเหล่านี้ถูกจ่ายด้วยเงินสดและนำไปที่เวิร์กช็อปของเขาโดยตรงซึ่งเขาล็อกประตูไว้ไม่มีหลักฐานว่าเขาได้แบ่งปันความคิดกับใครเลยแม้แต่กับเพื่อนสนิท หรืออดีตเพื่อนร่วมงานทุกอย่างถูกซ่อนอยู่เบื้องหลังใบหน้าที่สงบและท่าทางที่เงียบสงบ ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมมาลีนได้จัดกระเป๋าเดินทางขนาดเล็กสำหรับค้างคืนเธอตัดสินใจที่จะออกไปในเช้าวันรุ่งขึ้นและไปอยู่กับอีเลน เย็นวันนั้นเธอทำอาหารเย็นหวังว่าจะทำให้ทุกอย่างสงบสุข เป็นคืนสุดท้ายเธอวางอาหารลงบนโต๊ะแล้วไปที่ห้องของเธอ เจฟฟรีย์ไม่ได้มาในครัวเขาอยู่ในโรงรถจนเกือบเที่ยงคืน คืนนั้น ตามบันทึกของตำรวจเจฟฟรีย์เข้าบ้านหลังเที่ยงคืนครึ่งเขาไปที่ห้องนอนที่มาลีนกำลังนอนอยู่เขาถือวัตถุทื่อในมือเครื่องมือจากโรงเก็บของของเขาและโดยไม่พูดอะไรเขาก็โจมตีเธอการโจมตีครั้งนั้นโหดร้ายและรวดเร็ว มาลีนไม่มีโอกาสได้ป้องกันตัวเองหรือขอความช่วยเหลือเลย เธอเสียชีวิตภายในไม่กี่นาทีจากการบาดเจ็บที่ศีรษะอย่างรุนแรงเช้าวันถัดมาเจฟฟรีย์ออกจากบ้านอย่างใจเย็นเขาขับรถไปที่ร้านสะดวกซื้อในท้องถิ่นซื้อกาแฟหนึ่งแก้วแล้วกลับบ้านเขาไม่ได้แจ้งความเกี่ยวกับอาชญากรรมเขาใช้เวลาที่เหลือของวันทำความสะอาดสถานที่เกิดเหตุและพยายามปกปิดสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อถึงเวลาที่เอลเลนโทรไปเช็คมาลีนในช่วงบ่ายและไม่ได้รับคำตอบมันก็สายเกินไปแล้วเอลินขับรถไปที่บ้านและเคาะประตูหลายครั้ง เมื่อไม่มีใครตอบสนองเธอจึงโทรหาตำรวจเจ้าหน้าที่มาถึงก่อนเวลา สิบแปดนาฬิกาและบังคับเข้าบ้านภายในบ้านพวกเขาพบสัญญาณของการพยายามทำความสะอาดแต่ยังมีรอยเลือดที่มองเห็นได้อยู่ร่างของมาลีนถูกพบในห้องนอนถูกห่อด้วยพลาสติกบางส่วนเจฟฟรีย์ถูกพบว่านั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นเขาไม่ได้ขัดขืนการจับกุมเมื่อถูกถามว่าเกิดอะไรขึ้นเขาตอบว่าผมต้องทำมันเธอหลอกฉันประโยคเดียวนี้จะนำไปสู่การสืบสวนที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นและคดีที่ดึงดูดความสนใจระดับชาติ ความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นอย่างเงียบๆเบื้องหลังประตูที่ปิดสนิท ในที่สุดก็ระเบิดออกมาเป็นการกระทำที่ไร้สาระและน่าเศร้าโศกของความรุนแรงข่าวการเสียชีวิตของมาลินคาร์เตอร์แพร่กระจายอย่างรวดเร็วไปทั่วชุมชนท้องถิ่น และไม่นานก็ถึงหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ระดับชาติหญิงสาวที่เพื่อนบ้านบรรยายว่าอ่อนโยนและใจดีถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมภายในบ้านของเธอโดยสามีของเธอเอง ข้อเท็จจริงที่ว่าผู้ต้องสงสัยได้สารภาพที่เกิดเหตุเพียงเพิ่มความตกใจเท่านั้น แต่สิ่งที่ทำให้สาธารณชนสนใจจริงๆคือแรงจูงใจเจฟฟรีย์ มิลเลอร์อ้างว่าเขาได้ฆ่ามาลีนหลังจากที่รู้ว่าเธอเป็นคนข้ามเพศ หลังจากที่เขาถูกจับกุมเจฟฟรีย์ถูกนำตัวไปยังเรือนจำเคาน์ตี้ซาวิสเขาแสดงอารมณ์น้อยมากระหว่างกระบวนการจองตัวเขาไม่ได้ขอทนายความทันทีตามเจ้าหน้าที่ที่มีปฏิสัมพันธ์กับเขาเขาดูสงบ และเป็นเรื่องเป็นราว เมื่อเจ้าหน้าที่สอบถามเขาว่าทำไมเขาถึงฆ่าภรรยาเจฟฟรีย์ตอบว่าเธอไม่ซื่อสัตย์กับฉัน ผมรู้สึกเหมือนผมไม่รู้จักคนที่ผมแต่งงานด้วยคำกล่าวนั้นจะกลายเป็นองค์ประกอบสำคัญในคดีของฝ่ายอัยการในภายหลังเนื่องจากมันสะท้อนถึงแรงจูงใจไม่เพียงเท่านั้นแต่ยังเป็นการตัดสินใจที่ตั้งใจจะใช้ความรุนแรงตามอคติส่วนตัวอีกด้วย การชันสูตรพลิกศพยืนยันว่ามาลีนเสียชีวิตจากการถูกกระแทกที่ศีรษะไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ซึ่งบ่งชี้ว่าเธอน่าจะหลับหรือไม่รู้ตัวเมื่อการโจมตีเริ่มขึ้น แพทย์นิติเวชยังพบรอยฟกช้ำที่แขนและไหล่ของเธอซึ่งบ่งชี้ว่าเธออาจถูกย้ายหรือสัมผัสหลังจากเสียชีวิตแล้ว พบรอยเลือดทั่วทั้งห้องนอนและทางเดินพร้อมกับอุปกรณ์ทำความสะอาดถุงมือและพลาสติกห่อหุ้มที่นักสืบค้นพบจากโรงเก็บของและโรงรถภายในโรงรถนักสืบพบสมุดบันทึกเล่มเล็ก มันมีบันทึกที่เขียนด้วยลายมือซึ่งดูเหมือนจะสะท้อนความคิดของเจฟฟรีย์ในวันก่อนเกิดเหตุฆาตกรรมหน้าหนึ่งเขียนว่าเธอไม่ใช่คนที่เธอบอกว่าเธอเป็นฉันไม่สามารถเชื่อถือเรื่องเพศของพวกเขาได้คดีของมาลินตรงตามเกณฑ์เหล่านั้นอัยการเขตกล่าวในงานแถลงข่าวว่านี่ไม่ใช่แค่คดีความรุนแรงในครอบครัวนี่เป็นการกระทำของความรุนแรงที่มุ่งเป้าไปที่บุคคลซึ่งมีหลักฐานมาจากอคติและการหลอกลวง เราจะดำเนินการให้ได้รับโทษสูงสุดตามที่กฎหมายอนุญาตในห้องพิจารณาคดีอัยการได้ชี้แจงเส้นเวลาการค้นพบบันทึกทางการแพทย์การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเจฟฟรีย์หลักฐานการวางแผนและสุดท้ายคือการกระทำที่โหดร้ายเองพวกเขาเล่นบันทึกเสียงของเจฟฟรีย์ที่ส่งบันทึกที่เขียนด้วยลายมือของเขาเป็นหลักฐาน พวกเขายังเรียกพยานหลายคนรวมถึงเพื่อนของมาลีนเอลเลนและเพื่อนบ้านที่สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวมาลีนและเจฟฟรีย์ในสัปดาห์ก่อนเกิดอาชญากรรมคำให้การของอีเลนมีพลังเป็นพิเศษเธออธิบายถึงมาลินว่าเป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างเงียบสงบและมีศักดิ์ศรีผู้ที่เก็บเรื่องราวในอดีตไว้เป็นความลับไม่ใช่เพราะความอับอายแต่เพื่อความปลอดภัยเธอไม่ได้ซ่อนตัวอยู่เอลินกล่าวในศาลเธอแค่พยายามใช้ชีวิตโดยไม่ถูกตัดสินหรือถูกทำร้ายเธอเป็นคนที่เธอคิดว่าเธอสามารถไว้วางใจได้ทีมทนายความของเจฟฟรีย์ไม่ได้ปฏิเสธว่าเขา ได้ฆาตกรรมจริงแทนที่จะปฏิเสธพวกเขาแย้งว่าเขาได้กระทำการในสภาวะที่มีความสับสนและอารมณ์เสียหลังจากที่ได้รู้ความจริงเกี่ยวกับอดีตของมาลีน พวกเขาพยายามที่จะอธิบายสถานการณ์ว่าเป็นการสูญเสียความไว้วางใจที่นำไปสู่การกระทำที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน อย่างไรก็ตามข้อเรียกร้องนี้ถูกบ่อนทำลายโดยหลักฐานการเตรียมการการซื้อของของเขาบันทึก และความพยายามในการทำความสะอาดซึ่งชี้ให้เห็นถึงแผนการที่ตั้งใจและคำนวณไว้การพิจารณาคดีใช้เวลานานกว่าสองสัปดาห์เล็กน้อย คณะลูกขุนใช้เวลาตัดสินใจน้อยกว่าหนึ่งวันก่อนที่จะกลับมาพิพากษา มีความผิดฐานฆ่าคนตายโดยเจตนาในระดับแรก เจฟฟรีย์ไม่มีปฏิกิริยาใดๆเมื่อคำตัดสิน ถูกอ่านออกมาเขาจ้องไปข้างหน้ามือพับอยู่บนโต๊ะจำเลยผู้พิพากษาได้กำหนดวันพิจารณาคดีในเดือนถัดไป ในช่วงเวลานี้ปฏิกิริยาของสาธารณชนต่อคดีนี้เพิ่มขึ้นกลุ่มสนับสนุน แอล จี บี ที คิว เรียกร้องให้มีการตระหนักรู้มากขึ้นเกี่ยวกับความเสี่ยงที่บุคคลข้ามเพศเผชิญในความสัมพันธ์และความรุนแรงที่ยังคงส่งผลกระทบต่อชุมชน มีการจัดพิธีรำลึกหลายครั้งเพื่อเป็นเกียรติแก่มาลิน โดยเพื่อนและผู้สนับสนุนได้บรรยายถึงเธอว่าเป็นจิตใจที่ดีที่ต้องการเพียงสันติภาพและความรักในช่วงปีสุดท้ายของเธอ ในห้องพิจารณาคดีคำตัดสินได้สร้างจุดเปลี่ยนชีวิตหนึ่งได้สูญเสียไปแล้ว และความยุติธรรมอย่างน้อย ในแง่กฎหมายก็ได้รับการบรรลุผลแต่สำหรับหลายคนคดีนี้ได้ตั้งคำถามที่ยากเกี่ยวกับอัตลักษณ์ความไว้วางใจความปลอดภัยและวิธีที่สังคมปฏิบัติต่อบุคคลที่มีความจริงที่คนอื่นอาจไม่เข้าใจ หนึ่งเดือนหลังจากที่การพิจารณาคดีของเจฟฟรีย์มิลเลอร์เริ่มขึ้นที่ศาลแขวงซาวิส ห้องพิจารณาคดีเต็มไปด้วยนักข่าวชาวบ้านและตัวแทนจากกลุ่มสนับสนุนต่างๆที่เข้าร่วมจุดสนใจไม่ใช่การพิสูจน์ว่าเจฟฟรีย์ได้ก่ออาชญากรรมอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้เป็นเรื่องของการกำหนดผลที่เหมาะสมสำหรับสิ่งที่ศาลได้ระบุอย่างเป็นทางการว่าเป็นการฆาตกรรมที่มีการวางแผนล่วงหน้าและมีแรงจูงใจจากความเกลียดชัง ก่อนการตัดสินโทษทั้งฝ่ายอัยการและฝ่ายจำเลยได้รับอนุญาตให้แถลงการฝ่ายอัยการเน้นย้ำถึงความร้ายแรงของอาชญากรรมพวกเขาได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงการวางแผนอย่างรอบคอบการกระทำที่มีเจตนาทำร้ายขณะที่มาลินไร้การป้องกันและความพยายามในการทำความสะอาดและซ่อนหลักฐานพวกเขาโต้แย้งว่าเจฟฟรีย์ไม่ได้กระทำในช่วงเวลาที่สับสนหรือช็อกแต่มีเจตนาหลังจากปล่อยให้ความเครียดแค้นสะสมมาหลายสัปดาห์อัยการเขตกล่าวว่านี่ไม่ใช่แค่เหตุการณ์ในครอบครัวที่น่าเศร้าโศกเท่านั้น นี่เป็นการกระทำที่คำนวณไว้ล่วงหน้าโดยมีอคติเป็น แรงจูงใจความเชื่อของจำเลยไม่ได้เป็นข้อแก้ตัวสำหรับการกระทำของเขากฎหมายต้องตอบสนองอย่างเด็ดขาดฝ่ายอัยการขอให้มีการลงโทษสูงสุดตามกฎหมายของรัฐเท็กซัสคือจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีสิทธิ์ได้รับการปล่อยตัวก่อนกำหนดเพื่อนของมาลีนเอลเลนเป็นหนึ่งในหลายคนที่ให้คำแถลงผลกระทบต่อเหยื่อด้วยน้ำตา เธอได้อธิบายถึงมาลีนว่าเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนและไว้วางใจได้ซึ่งใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในการช่วยให้คนอื่นรู้สึกสวยงามและมั่นใจเอลเลนกล่าวว่าเธอให้ความรักอย่างเต็มใจและเธอสมควรได้รับความรักอย่างจริงใจตอบแทนเธอไม่สมควรที่จะถูกหักหลังและเธอไม่สมควรที่จะตายคำพูดของเธอทำให้หลายคนในห้องพิจารณาคดีน้ำตาไหลทีมทนายความของเจฟฟรีย์ขอให้ศาลลดโทษลงโดยยืนยันอีกครั้งว่าเจฟฟรีย์ประสบความเครียดทางอารมณ์อย่างรุนแรงหลังจากได้รู้เกี่ยวกับอดีตของมาลินพวกเขาไม่ได้ปฏิเสธความรุนแรงแต่กล่าวว่าลูกความของพวกเขาไม่ พร้อมทางจิตใจที่จะประมวลผลข้อมูลนี้การประเมินทางจิตวิทยาได้รับการนำเสนอซึ่งแนะนำว่าเจฟฟรีย์อาจประสบปัญหาจากโรคบุคลิกภาพระยะยาวและช่วงเวลาของอาการหลงผิด อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตที่ได้รับการแต่งตั้งจากศาลสรุปว่าแม้ว่าเจฟฟรีย์อาจมีปัญหาในการควบคุมอารมณ์แต่เขาก็รับรู้ถึงการกระทำของเขาอย่างเต็มที่และสามารถแยกแยะถูกผิดได้เจฟฟรีย์เองได้รับโอกาสให้พูดก่อนการตัดสินโทษเขายืนขึ้นอย่างช้าๆและมองตรงไปที่ผู้พิพากษาผมขอโทษครับเขาพูด ฉันหวังว่าฉันจะจัดการเรื่องต่างๆได้แตกต่างออกไป ฉันไม่เคยตั้งใจที่จะทำร้ายใครเลยฉันแค่ไม่รู้จะทำยังไงดีคำแถลงของเขาสั้นและขาดรายละเอียดเขาไม่ได้กล่าวถึงชื่อของมาลีเลยและก็ไม่ได้แสดงความเสียใจหรือความรับผิดชอบต่อผลกระทบจากการกระทำของเขาอย่างลึกซึ้ง หลังจากการหยุดพักสั้นๆผู้พิพากษากลับมาพร้อมกับคำพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีการปล่อยตัวก่อนกำหนด ในคำกล่าวของเขาผู้พิพากษากล่าวว่าศาลนี้ยอมรับว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่ในความปลอดภัยด้วยความมีเกียรติและปราศจากความกลัวจากความรุนแรงเนื่องจากอัตลักษณ์ของพวกเขาสิ่งที่เกิดขึ้นในกรณีนี้ไม่ใช่แค่การกระทำผิดต่อตัวบุคคลเท่านั้นแต่ยังเป็นการกระทำผิดต่อลิขสิทธิ์เหล่านั้นด้วย ประโยคนี้สะท้อนถึงความร้ายแรงของการกระทำนั้นเจฟฟรีย์ถูกนำตัวออกจากห้องพิจารณาคดีในขณะที่ถูกใส่กุญแจมือและถูกส่งไปยังสถานกักกันของรัฐ กระบวนการอุทธรณ์ของเขาถูกเริ่มขึ้นโดยอัตโนมัติแต่มีเพียงไม่กี่คนที่คาดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในผลลัพธ์เนื่องจากความแข็งแกร่งของหลักฐานและลักษณะของคำสารภาพของเขาหลังจากการตัดสินโทษคดีนี้ยังคงได้รับความสนใจทั่วทั้งรัฐและระดับประเทศ หลายองค์กรใช้ผลลัพธ์นี้เป็นแพลตฟอร์มเพื่อเน้นย้ำถึงความเปราะบางที่ผู้ที่มีเพศสภาพข้ามเพศต้องเผชิญโดยเฉพาะผู้หญิงข้ามเพศที่มีอายุมักจะต้องเผชิญกับการโดดเดี่ยวทางสังคมและความกลัวการถูกปฏิเสธพิธีศพของมาลินจัดขึ้นอย่างเงียบสงบในโบสถ์ท้องถิ่นเพื่อนและผู้สนับสนุนหลายสิบคนเข้าร่วมงานพิธีรำลึกของเธอเน้นไปที่ชีวิตของเธอความเมตตาของเธออาชีพของเธอความยืดหยุ่นของเธอและการตัดสินใจที่จะค้นหาความรักในช่วงหลังของชีวิตเธอถูกจดจำไม่เพียงแค่เป็นเหยื่อแต่เป็นผู้หญิงที่ใช้ชีวิตด้วยความสง่างามอย่างเงียบ ยบยบในโลกที่ไม่ได้ปฏิบัติต่อเธออย่างยุติธรรมเสมอไปการแก้ไขทางกฎหมายได้นำมาซึ่งการปิดฉากบางอย่างแต่บาดแผลทางอารมณ์ที่เหลือจากคดีนี้จะใช้เวลานานกว่าจะรักษาให้หายดีสำหรับเพื่อนของมาลีนสำหรับชุมชนและสำหรับผู้ที่ติดตามเรื่องราวและเห็นตัวเองในเส้นทางของเธอคดีฆาตกรรมมาลีนคาร์เตอร์ได้ทิ้งความประทับใจที่ยาวนานในชุมชนของเธอและที่อื่นๆแม้ว่ากระบวนการทางกฎหมายจะสิ้นสุดลงด้วยการตัดสินจำคุกตลอดชีวิตสำหรับเจฟฟรีย์มิลเลอร์แต่ผลกระทบทางอารมณ์และสังคมจากอาชญากรรมยังคงกระจายออกไปเรื่อยๆสำหรับเอ เพื่อนบ้านและเพื่อนของมาลีนการสูญเสียนี้เป็นเรื่องส่วนตัวอย่างมาก เธอไม่ใช่แค่หัวข้อข่าวเท่านั้นเธอเป็นใบหน้าที่คุ้นเคยในชุมชนเป็นคนที่ได้แบ่งปันกาแฟการสนทนาและความเมตตากับผู้คนรอบตัวเธอ การตายอย่างกระทันหันและรุนแรงของเธอเตือนหลายคนว่าแม้ในย่านที่เงียบสงบความตึงเครียดที่ซ่อนอยู่และการต่อสู้ส่วนตัวสามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่สามารถจินตนาการได้อีลานเพื่อนสนิทของมาลินกลายเป็นเสียงเงียบที่สร้างความตระหนักรู้หลังจากการพิจารณาคดีในการสัมภาษณ์เธอเน้นย้ำถึงความสำคัญของการสนับสนุนผู้ที่ต้องใช้ชีวิตด้วยความกลัวการถูกตัดสินหรือการถูกปฏิเสธเนื่องจากอัตลักษณ์ของพวกเขามาลีนไม่เคยทำร้ายใครเธอบอกว่าเธอแค่ต้องการให้คนเห็นเธอในแบบที่เธอเป็น ถ้ามีสิ่งหนึ่งที่ฉันอยากให้คนจำได้ก็คือเธอสมควรที่จะปลอดภัยเหมือนกับคนอื่นๆ ทั่วทั้งรัฐเท็กซัส และในวงการระดับชาติเรื่องราวของมาลีน ยังได้จุดประกายการสนทนาเกี่ยวกับความรุนแรงต่อบุคคลข้ามเพศอีกครั้งกลุ่มนักเคลื่อนไหวชี้ให้เห็นว่าแม้ว่ามาลีนจะใช้ชีวิตอย่างเป็นส่วนตัวแต่กรณีของเธอก็สะท้อนถึงความเป็นจริงที่กว้างขึ้นคนข้ามเพศจำนวนมากโดยเฉพาะผู้สูงอายุต้องเผชิญกับการโดดเดี่ยวความเข้าใจผิดและความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นของอันตรายในความสัมพันธ์ สำหรับบางคนเช่นมาลีนการเปิดเผยความจริงของตนเองยังคงมีผลกระทบที่อันตรายแม้จะใช้ชีวิตอย่างสงบสุขมาหลายปีแล้วก็ตามองค์กรสิทธิมนุษยชน ใช้กรณีนี้เพื่อเรียกร้องให้มีการคุ้มครองทางกฎหมายที่เข้มแข็งขึ้นและการศึกษาเกี่ยวกับปัญหาของคนข้ามเพศพวกเขาย้ำว่าขณะที่กฎหมายเกี่ยวกับอาชญากรรมจากความเกลียดชังมีอยู่ในเท็กซัสการบังคับใช้และการรับรู้ยังตามหลังอยู่กรณีของมาลินกลายเป็นส่วนหนึ่งของการเรียกร้องที่เพิ่มขึ้นในการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายและประชาชนทั่วไปให้เข้าใจและจัดการกับ ความท้าทายเฉพาะที่กลุ่ม แอล จี บี ที คิว เผชิญอยู่ในระดับที่กว้างขึ้นคดีนี้เป็นการสะท้อนถึงความก้าวหน้าของสังคมและงานที่ยังต้องทำต่อไป มาลีนใช้ชีวิตส่วนใหญ่ของเธอในการซ่อนส่วนหนึ่งของตัวตนไม่ใช่เพราะเธอรู้สึกอับอายแต่เพราะเธอกลัวการถูกปฏิเสธและความรุนแรงการตัดสินใจของเธอที่จะตามหาความรักในช่วงชีวิตหลังควรจะนำไปสู่ความสุขและความสบายใจแทนที่จะเป็นเช่นนั้นมันกลับจบลงด้วยการทรยศและโศกนาฏกรรมโทษของเจฟฟรีย์มิลเลอร์ทำให้แน่ใจว่าเขาจะไม่ทำร้ายใครอีกแต่ก็ยังทิ้งคำถามที่ยากลำบากไว้เบื้องหลัง ถ้าเขาได้รับการศึกษาที่ดีกว่านี้ล่ะถ้าเขาถามคำถามแทนที่จะตอบโต้ด้วยความโกรธล่ะ ถ้ามาลินรู้สึกปลอดภัยพอที่จะเล่าเรื่องของเธอตั้งแต่แรกจะเป็นอย่างไรคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบเหล่านี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของการสะท้อนความคิดอย่างเงียบๆของชุมชน ในเดือนหลังจากการพิจารณาคดีมีการวางม้า นั่งที่มีชื่อของมาลีนในสวนเล็กๆใกล้บ้านเดิมของเธอชาวบ้านและเพื่อนๆบางครั้งจะนำดอกไม้ไปวางไว้ที่นั่นพร้อมกับโน้ตเล็กๆที่ระลึกถึงเธอโน้ตหนึ่งที่เขียนด้วยลายมือที่เรียบร้อยกล่าวเพียงว่าคุณกล้าหาญแม้ว่าโลกจะยังไม่พร้อมเรื่องราวของมาลีนคาร์เตอร์ไม่ใช่แค่เรื่องอาชญากรรมมันคือเรื่องราวของมนุษย์หนึ่งที่เตือนเราว่าความจริงการยอมรับและความเห็นอกเห็นใจมีความสำคัญเพียงใดในทุกความสัมพันธ์ชีวิตของเธอไม่ได้ถูกกำหนดโดยวิธีที่มันสิ้นสุดลงแต่ถูกกำหนด โดยความแข็งแกร่งความเมตตาและความหวังเงียบๆของเธอที่จะเชื่อมต่อในโลกที่เธอเคยอยู่คนเดียว